ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะบรรยากาศดีๆแดดแจ่มแดดจ้ามากค่ะทุกวันนี้อากาศร้อนแดดค่ะฝนก็ไม่ตกค่ะ คุณแม่ก็มีของสวยงามฝากเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เป็นผ้า ห้าตะกอนะคะเป็นชายคุยนะคะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะนี่ค่ะชายคุยหน้านางห้าตะกอนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่เอามาชายคุยหน้านางห้าตะกอมาลองดูค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ค่ะยกลายค่ะยกขีดลายพริกไทยนะคะ ค่ะลายนี้ก็เป็นลายงานลายไทยค่ะค่ะเขาเรียกว่าลายไทยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 นะคะ 2,900 บาทค่ะช่วงนี้ต้องเบาๆค่ะ เศรษฐกิจไม่ดีเลยค่ะขายของก็แย่กันไปมีแต่คนบ่นว่าขายของเงียบค่ะ ค่ะ 2,900 นะคะปกติราคานี้จะไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ก็พยุงไปก่อนค่ะ 2,900 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าห้าตะกอค่ะชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะผืนผ้าเป็นสี ค่ะผืนผ้าเป็นสีขาวงาช้างสีขาวงาช้างนะคะ
หืม
ค่ะผืนผ้าเป็นสีขาวงาช้างค่ะชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ
เป็นหยัง ง่วงเป็นหยัง
ค่ะยกขีดลายพริกไทยนะคะค่ะยกขีดลายพริกไทยค่ะ ค่ะยกในตัวค่ะนี่ค่ะชายคุยนะคะ ค่ะท่านจะไปปูโต๊ะต้อนรับแขก VIP ของเราก็ได้ค่ะแขก VIP นะคะ ค่ะหรือไปเป็นผ้าห่มคลุมเป็นผ้าห่มก็ได้ค่ะพวกผ้าชายคุยหน้านางนี่ค่ะ ค่ะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะพกติดตัวเป็นห่มก็ได้ค่ะอากาศเย็นๆเจอแอร์เย็นๆนะคะ ค่ะชายคุยหน้านางยกขีดลายพริกไทยนะคะยกดอกลายพริกไทยห้าตะกอค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ1,000 ถึง 2,900 บาทคุณแม่พูดผิดขออภัยนะคะ ค่ะถ่ายคลิปพันกว่าไปก็เลยติดปากค่ะ อันนี้ 2,900 นะคะ แป๊บหนึ่ง คุณแม่ใส่นี่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ 2,900 บาทนะคะเป็นยกขีดลายพริกไทยค่ะผืนผ้าเป็นสีขาวงาช้างค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ 2,900 บาทนะคะท่านอยากได้สีไหนลายไหนโทรทักคุณแม่มาได้ค่ะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะลายพริกไทยนะคะ ค่ะสวยค่ะเป็นลายไทยค่ะผืนนี้ค่ะเรียกว่าลายไทยค่ะ ค่ะรหัสหนึ่งค่ะนี้รหัสหนึ่งนะคะ ค่ะสีนี้ออกโทนสีชมพูนะคะ ค่ะลายขอค่ะลายขอร้อมดวงพระอาทิตย์ค่ะ2,900 บาทนะคะชายคุยหน้านางค่ะ 2,900 บาทค่ะเป็นสี เป็นยกขีดลายลูกแก้วค่ะผืนนี้ลายลูกแก้วนะคะเชิงล่างเชิงบนก็เสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลด้วยลายบายสีค่ะ 2,900 บาทค่ะเป็นชายคุยหน้านางค่ะ 2,900 บาทนะคะ ท่านชอบผืนไหนมักผืนไหนที่คุณแม่หยิบยกขึ้นมานะคะโทรทักได้ค่ะ ค่ะหน้านางนี่ค่ะสวยนะคะหน้านางดูเหมือนใบโพธิ์ค่ะ ค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวนะคะหน้านางนะคะเพราะว่าหน้านางเนี่ยค่ะมามัดหมี่มาเรียกหน้านางถ้า เราไปออกรถป้ายแดงหรือเจิมเสริมบารมีให้กับหรือขึ้นบ้านใหม่ก็ท่านจะ เป็น ตัวยันนี้แหละค่ะท่านก็จะเสริมตัวยันนี้แหละให้ค่ะ ก็มามัดหมี่ก็เรียกผ้าหน้านางค่ะอยู่ตรงไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวนะคะมีหน้านางไปในตัวค่ะปีผ้ายันค่ะ อยู่ที่ราคา 2,900 บาทนะคะ ค่ะเป็นงาน สีชมพูค่ะผืนนี้ค่ะสีชมพู ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะนี่ค่ะหน้านางค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะชายคุยยกขีดห้าตะกอชายคุยหน้านางค่ะเป็นหมี่ขอค่ะขอก้นหอยล้อมดวงพระอาทิตย์ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 2,900 บาทนะคะ ค่ะผืนนี้ก็สวยค่ะเนื้อผ้าหนามากเลยค่ะเพราะว่า มันเป็นไหมบ้านค่ะตัวนี้ยกขีดเม็ดมะยมนะคะ ค่ะขอค่ะตัวนี้ขอดอกรักราชกัญญาค่ะผืนผ้าเป็นสีขาวงาช้างค่ะสีเทามุกค่ะสีขาวมุกค่ะ ค่ะขาวงาช้างก็เรียกค่ะเขาเรียกว่าลายดอกรักราชกัญญานะคะ ค่ะเป็นลายของ ค่ะมาจากข้างในค่ะเป็นของหม่อมเจ้าสิริวัลค่ะออกแบบให้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะคะเป็นหน้านางชายคุยยกขีดเม็ดมะยมค่ะ ค่ะผืนนี้เม็ดมะยมนะคะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีขาวงาช้างค่ะ ค่ะเขาเรียกว่า ดอกรักราชกัญญาค่ะสวยเนื้อผ้าหนาค่ะเป็นไหมบ้านนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะหนามากค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะยกขีดชายคุยหน้านางค่ะ5ตะกอค่ะ5ตะกอยกขีดลายเม็ดพริกไทยนะคะผืนนี้นะคะ อยู่ที่ราคา 2,900 บาทค่ะ ท่านชอบผืนไหนมักผืนไหนก็โทรทักเข้ามาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ 2,900 บาทค่ะเป็นผ้าชายคุยนะคะหรือท่านจะเอาไปเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขกของเราก็ได้ค่ะแขก VIP ของเรานะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 บาทค่ะยกขีด ชายคุยหน้านาง5ตะกอลายเม็ดพริกไทยค่ะ อันนี้ผืนนี้ออกโทนสีธรรมชาตินะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะดูลายนะคะท่านชอบลายไหนมักลายไหนก็รหัส5นี่ค่ะ ค่ะก็ชายคุยหน้านางค่ะเหมือนกันนะคะ ยกขีดผืนนี้ก็ยกขีดเม็ดพริกไทยค่ะ ค่ะสวยค่ะนะคะเม็ดพริกไทยนะคะ ค่ะแล้วแต่ท่านจะยกเอาค่ะเป็นผ้าห้าตะกอชายคุยหน้านางค่ะราคา 2,900 ค่ะ ผืนนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะผืนนี้นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนก็ทักได้ค่ะ ค่ะ 2,900 บาทนะคะเป็นผ้ายกขีดค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นยกขีด5ตะกอนะคะ ค่ะดูลายนะคะท่านชอบลายไหนมักลายไหนก็โทรทักเข้ามานะคะ ค่ะเป็นเหมือนลายดอกค่ะ ลายดาวล้อมเดือนค่ะลายดาวนะคะดาวล้อมเดือนค่ะสวยงามมากค่ะ อยู่ที่ 2,900 บาทนะคะดาวล้อมเดือนค่ะ สวยค่ะยกขีดชายคุยสีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้ค่ะราคา 2,900 นะคะดาวล้อมเดือนนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะเป็นผ้าชายคุยยกขีด5ตะกอค่ะท่านชอบลายไหนก็โทรทักมาได้จ้ะ ค่ะโทรทักคุณแม่เข้ามานะคะชอบลายไหนผืนไหนค่ะ ค่ะนี่ก็ สีชมพูนะคะ หวานแหววค่ะแล้วนี้ขอก้นหอยล้อมดอกชบาค่ะสวยงามมากค่ะอยู่ที่ราคา 2,900 บาทนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนก็ทักเข้ามาค่ะ เป็นผ้ายกขีดตัวนี้ยกขีดเม็ดพริกไทยค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนก็เสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลด้วยลายบายสีนะคะเป็นลายบายสีนะคะเชิงล่างเชิงบนค่ะ ค่ะตัวนี้ก็คุ้มค่าแล้วค่ะเป็นหน้านางนี่ค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวค่ะหน้านางค่ะเป็นผ้ายันนะคะ ค่ะเป็นตัวยันค่ะมามัดเป็นมัดหมี่เรียกว่าหน้านางค่ะ 2,900 บาทค่ะชายคุยหน้านางยกขีดลายเม็ดพริกไทย ค่ะ ค่ะสวยนะคะ ค่ะเป็นขอก้นหอยล้อมดอกชบาค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหนามากค่ะเนื้อผ้าหนาค่ะ หนานิ่มแน่นค่ะ ผ้าห้าตะกอนี่ผ้าจะหนานะคะ ค่ะเพราะว่า เขาใช้ไหมเส้นใหญ่ทอค่ะหนามากค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะนี่ก็ยกขีดเหมือนกันค่ะยกขีดลายค่ะลายเม็ดพริกไทยค่ะรหัส3ค่ะ ชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะ 2,900 บาทนะคะราคานี้พอหยิบพอจับนะคะพวกผ้าหน้านางนี่ค่ะปกติราคานี้จะไม่ได้นะคะ บางเจ้าก็จะขาย 3,500 นะคะแต่คุณแม่อยู่ที่ 2,900 ค่ะ ค่ะช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีค่ะเราก็ พยุงตัวไปเป็นวันๆก่อนนะคะช่วงนี้ขายของก็มีแต่บ่นกันทุกเจ้าค่ะ บ่นว่าแต่เงียบค่ะ ค่ะลายค่ะสวยค่ะ เป็นลายมะลิค่ะ ลายดอกมะลิลายเก่าลายโบราณนะคะ ลายดอกมะลิค่ะผืนนี้นะคะ สวยมากค่ะ ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ อยู่ที่ 2,900 บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 2,900 บาทค่ะ เป็นลายดอกมะลินะคะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ สีธรรมชาติมองเห็นเป็นสีชมพูเนี่ยมาจากการย้อมของฝางนะคะ เป็นต้นฝาง ค่ะฝางเป็นขึ้นอยู่ตามหัวไร่ปลายนาค่ะ แล้วก็มา สับสับสับไปตัดมาแล้วก็มาสับสับค่ะ แล้วก็มาต้มค่ะ ต้มเอาน้ำค่ะ แล้วก็มาย้อมไหมค่ะ ค่ะ เป็นสีฝางนะคะ สีฝางจะสีสวยค่ะ สีไม่สดใสโดดเด่น แต่เป็นสีนูดสีทูโทนค่ะ มาจากฝางนะคะ เขียวแล้วก็มาจากมองเห็นแล้วก็เขียวมาจาก ใบสบู่ดำนะคะ ค่ะต้นสบู่ดำต้นเล็กๆค่ะ เป็นพืชที่เป็นยาทางนั้นสมุนไพรทางนั้นนะคะ เอามาย้อมผ้าไหมเนี่ยค่ะ สีสวยงามมากค่ะ ลายนี้เขาเรียกว่าลายดอกมะลินะคะ 2,900 บาทค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ ท่านชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ